สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะพาคุณครูมา รู้จักในส่วนของการทำสำเนาข้อสอบครับ ในกรณีที่เราต้องการสอนเด็ก หรือเอาข้อสอบไปให้กับเด็กที่เราสอนซึ่งเราสอนหลาย ๆ ห้องนะครับ อย่างเงี้ยตัวอย่างนะครับ นี่ผมสอนให้4/1ใช่ไหมครับ4/3 5/2 5/1นะครับ คุณครูสังเกตว่ามันเป็นข้อสอบชุดเดียวกันนะครับ แต่ว่าผมทำการ เพิ่มห้องเข้ามาทำไมผมทำอย่างนั้นครับ ผม เจอปัญหาว่าผมตรวจ งานเด็กแล้วเนี่ย เด็กมันไปรวมกันครับ แล้วมันแยกยาก ก็เลยทำการทำสำเนาข้อสอบ ซึ่ง Quizizz มีระบบสำเนาข้อสอบให้คุณครูด้วยนะครับ วิธีการในการทำสำเนาข้อสอบทำอย่างไรนั้น เราไปดูกันครับ เริ่มแรกนะครับ เราเข้ามาในระบบแล้วนะครับ เราก็มาดูที่ Library นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่เรามีข้อสอบอยู่แล้วนะครับ เสร็จแล้วก็มาเลือกข้อสอบที่ต้องการทำสำเนานะครับ ผมขออนุญาตเป็นที่ม.5 แล้วกันนะครับ Intro Python นะครับ เป็นตัวอย่างนะ คลิกเข้ามาครับ แล้วก็ตรงนี้เลยครับ สร้างง่ายๆ หรือทำสำเนาง่ายๆนะครับ นี่ครับ รูปกระดาษ 2 แผ่นครับ กดตัวนี้เลยครับ กดทำสำเนานะครับDuplicate นั่นเองนะครับ นี่ Create and Edit Copy เรียบร้อยนะครับ เขาดูให้แล้ว และนี่คือตัวสำเนานะครับที่เราได้แล้วนะครับ ได้ตัวแบบทดสอบมาแล้วที่เป็นสำเนา จากนั้นทำอะไรต่อครับ เมื่อได้สำเนาแล้วกด edit ครับ เราจะทำการแก้ไขนะครับ ให้เป็นห้องที่เราต้องการจะมอบให้นะครับ อย่างเช่นผมจะมอบให้5/3เนี่ยผมก็กดที่รูปดินสอนะครับ แล้วก็แก้ชื่อนะครับม5/3นะครับ กดปุ่ม save เรียบร้อยนะครับ 53 intro Python นะครับ ข้อสอบเหมือนเดิมเป๊ะนะครับ เหมือนทุกห้องที่เขาได้นะครับ กดปุ่ม publish เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมได้สำเนาข้อสอบ5/3แล้วไปดูที่ library ครับ ต้นฉบับผมยังอยู่นะครับม.5 ยังอยู่เห็นไหมครับม.5 Intro Python แล้วก็เป็นของ 51 52 53 นะครับ ครบ 3 ห้อง ทำไมเราทำอย่างนี้ครับ ตอนที่ report ครับ ตอนที่เราจะมาเก็บคะแนนเด็กครับ นี่นะครับ ดูตัวอย่างนะครับผมดูตัวอย่าง C1 C3 ตรงนี้ให้ก็ได้นะครับ C1 นะครับ เวลาคลิกเข้าไปอย่างเงี้ย เราก็จะเห็นชื่อเด็กใช่ไหมครับ แล้วก็คะแนนของเขา ในเฉพาะห้อง4/1ครับ แต่ในทางกลับกันถ้าเราเอาเขาไปรวมกันครับ สิ่งที่เราจะได้ก็คือเราจะได้เด็ก สมมติว่าผมมีห้องละ 40 คน 40 คนคูณ 3 ก็ 120 คน เวลาหาเนี่ยครับ เวลาหาเนี่ย โอ้ผมตาเหลือกเลยนะครับ อย่างนั้นถ้าเป็นอย่างเงี้ยแยกห้องนะครับ เราก็จะได้ จำนวนเด็กที่ตรงตามห้องนะครับ แล้วก็เราก็เช็คได้ด้วยว่าตอนนี้เด็กคนไหนที่ยังไม่ทำนะครับ แล้วในนี้มีอะไรอีกครับที่เราให้ดูระบบ คอร์สแถมนะครับ ในระบบของ Report นะครับ คุณครูสามารถเห็นอะไรได้จากในระบบนี้นะครับ ถ้าสังเกต นี่ครับ มันจะบอกจำนวนครั้งที่นักเรียนเข้าทำนะครับ อย่างเช่นคนนี้เข้าทำ7ครั้งนะครับ คือต้องบอกก่อนว่าผมบอกเด็กแล้วว่าทำได้ไม่จำกัดครั้งนะครับ งั้นอยู่ที่ความสนใจของผู้เรียนนะครับ ในการเข้าทำอันนี้แบบทดสอบหลังเรียนนะครับ เขาทำ2ครั้ง เอาไปดูกันว่า 7 ครั้งเนี่ยเขาทำแต่ละครั้งได้กี่คะแนนเราคลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับ ในนี้เมื่อคลิกเข้าไปดูแล้วนะครับ อันนี้ครั้งที่1เนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 ผมอยากพาคุณครูดูมากกว่านั้นครับ นี่ครับ เด็กคนนี้ใช้ Android Chrome Mobile รู้เลยว่าเด็กคนนี้ใช้มือถือ ในการเข้าทำงาน ดูระบบมันแจ้งให้เราอย่างนี้เลยนะครับ นะครับ แล้วเราค่อยไปดูว่า เด็กเนี่ยแต่ละครั้งที่เขาเข้ามาทำเนี่ยเขาได้กี่คะแนนนะครับ เราเข้าไปดูครั้งที่1นะครับ error เราอย่าเพิ่งตัดสินว่าเขาเข้ามาทำนะครับ สีเทาๆอย่างเงี้ยสีเทาๆเงี้ยหมายถึงเน็ตหลุดนะครับ ขณะทำอาจจะ error ครั้งที่2 error ครั้งที่3 error 4 error 5ทำสำเร็จนะครับข้อสอบ20ข้อนะครับทำสำเร็จ6ทำสำเร็จ7ทำสำเร็จสรุปแล้วเข้ามา7ครั้ง error ไปซะ4ทำจริงแค่3ครั้งนะครับนี่คือระบบที่เขาตรวจสอบให้เรานะครับทำให้เราทำการ recheck ได้ว่าเด็กแต่ละครั้งมีการทบทวนตัวเองไหมนะครับแล้วก็ เราจะรู้เขาว่า เขามีความตั้งใจไหมบางคนก็ครั้งเดียวเลิกเลยก็มีอย่างเงี้ยได้12คะแนนพอใจแล้วนะครับบางคนได้5คะแนนแล้วมัน error อย่างเงี้ยเราเห็นแล้วนะครับอันเนี้ยบางคนเข้ามาแล้วก็มี error บ้างก็นี่คือระบบหลังบ้านนะครับที่ผมอยากพามาคุณครูดูแล้วก็มีระบบของการวิเคราะห์ข้อสอบ นี่นะครับข้อ1ของเราข้อ2ข้อ3เนี่ยจำนวนเด็กในการตอบนะครับว่ามัน easy หรือมันยากไปไหมนะครับระบบ Quizizz มีการวิเคราะห์ข้อสอบให้ด้วยนะครับแล้วก็วิเคราะห์เปอร์เซ็นต์การทำงานของห้อง และนี่ก็คือการทำสำเนาข้อสอบนะครับเพื่อส่งออกไปตามห้องต่างๆรวมไปถึงพาคุณครูไปดูหลังบ้านนะครับวิธีการเช็คว่านักเรียนทำข้อสอบไปกี่ครั้งนะครับ error ไหมแล้วก็มีการวิเคราะห์ข้อสอบแถมให้ด้วยโอเคคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ